มีเพื่อนๆคนไหนที่เคยส่งใบสมัครหรือเรซูเม่ให้บริษัทเดิมซ้ำๆหรือเปล่า มีหลายๆคนนะครับที่ส่งใบสมัครหรือว่าเรซูเม่เนี่ยไปให้บริษัทต่างๆ แล้วปรากฏว่ามันก็ไม่มี feedback ไม่มีการเรียกสัมภาษณ์กลับมา จนเราสงสัยว่าเอ๊ะนี่หรือว่าเอกสารของเราตกหล่นไปหรือเปล่า หลายคนนะครับก็เลยอยากจะกันพลาดกันเหนียวเอาไว้ด้วยการส่งเรซูเม่อันเดิมเนี่ยซ้ำเข้าไป ซึ่งถามว่าทำได้ไหมคำตอบนะครับก็คือทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตรวจสอบว่าเอกสารเนี่ยมันตกหล่นหรือเปล่า เราสามารถโทรไปหา HR ของบริษัทนั้นๆ เพื่อให้เขาช่วยเช็คให้เราได้ครับ การส่งเรซูเม่ซ้ำให้กับบริษัทเดิมนะครับ มันจะ work ก็ต่อเมื่อเรซูเม่ของเราเนี่ยมันมีบางอย่างที่พัฒนาไปจากเรซูเม่อันเดิมที่เราเคยส่งไปครับ เช่น ในช่วง 3 เดือนหรือ 6 เดือนที่ผ่านมาครับ เราอาจจะได้ไปเรียนบางอย่างเพิ่มมา ได้ไปพัฒนา skill หรือว่าได้ไปฝึกงาน ได้ไปทำงาน จนมีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้น แล้วมันก็เป็นประสบการณ์นะครับที่เหมาะกับตำแหน่งงานนั้นๆด้วย เราก็สามารถส่งเรซูเม่ของเราไปใหม่ เพื่อให้ HR เขาช่วยพิจารณาใหม่อีกครั้งได้ครับ มันจะมีอีกเคสหนึ่งครับ ก็คือคนที่อยากทำงานในบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากๆ แบบว่ามากๆจริงๆ ฉันทำงานตำแหน่งอะไรก็ได้ขอแค่ได้อยู่บริษัทนี้ ก็เลยทำการหว่านเรซูเม่ลงไปในหลาย ๆตำแหน่งที่เขาเปิด แบบนี้เอาจริง ๆ คือไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้เข้าไปทำงานในบริษัทที่เราชอบมากก็จริง แต่ตัวงานนะครับมันอาจจะไม่ใช่งานที่ใช่ก็ได้ กลายเป็นว่าผลงานที่ออกมานะครับ มันก็อาจจะออกมาไม่ดีเท่ากับเวลาที่เราทำงานที่เราถนัดครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังอยากรู้เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับคนหางานเนี่ยก็สามารถกด follow TikTok ของ JobThai เอาไว้ได้เลยครับ